โอ้โห พี่จีนนะ เออ จวกนะ ทำไมไม่ดูแลคนในประเทศตัวเอง นี่ถึงขั้นสั่งเด้งอะไรนะ สามผู้กำกับแถวชายแดนเลย นี่ โอ้โห สนธิถึงกระด่าเลย โอ้โห นี่ไง มันเพราะตำรวจไทยนี่แหละนะ ไม่ได้จัดการไม่ได้อะไร เออ นะ ก็เลยจะต้องให้จีนนี่ เพราะจีนนี่เขามี เขาเรียกข่าวกรองเขาลึกนะครับ ข่าวกรองเขาลึกมาก เขารู้หมดอะ ใครเป็นใครนะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์คนไหนคนไหนเขาระบุตัวได้หมด เออ แต่ประเทศไทยเนี่ย โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลย อะไรใครว่าอะไรเหรอ ทำอะไรเหรอ นี่ผู้กำกับถึงขั้นโดนปลดนะครับ เออ นี่ต้องให้พี่จีนลงมานะ ต้องให้พี่จีนมาปราบจีนใช่ไหม แต่ที่จีนนี่เขาโทษประหารเลยนะท่านผู้ชม เออ นะ เขาโทษประหารเลยนะ ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย แต่ที่ประเทศไทยนี่กฎ กฎหมายนี่อ่อนอ่อน นี่แค่ปิดบัญชี อะไรนะ แค่ แค่ แค่โอนไม่ได้บัญชีม้าแล้ว แค่โอนไม่ได้แค่ปิดบัญชี แค่นี้ไม่มีโทษ เออ ถ้าเป็นจีนนี่จับประหารไปแล้ว บัญชีม้า นะครับ เออ อันนี้ขนาดรู้นะ ขนาดรู้ เอ้ย ม้าสีดำ ม้าสีเทา ม้าสีเขียว ม้าสีเหลือง ดูรู้หมด บัญชีม้าไหนรู้หมด แต่จับไม่ได้ เออ ทำไมไม่ไปจับอ่ะ รู้ตัวขนาดนั้นนะ ทำไมรู้ รู้ขนาดถึงว่า เอ้ย ชื่ออะไร บัญชีอะไร ก็ ก็ไปจับสิ ใช่ไหม เออ รู้แต่จับไม่ได้ แค่ปิดบัญชี จะมีประโยชน์อะไรวะ นะ โอ้ โอ้โห ถ้าเป็นที่จีนนี่จับประหารเรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือ ไม่เหลือหน่อเหลือแนว เออ ใครเปิดบัญชีม้าก็ตั้งโทษไว้เลยนะ ใครเปิดบัญชีม้ามียอดโอนเป็นล้านๆเนี่ยนะ เออ คนผู้เสียหายนี่เขามีเสียหายกันเป็นล้านๆนะท่านผู้ชม เห็นไหม ไอ้นางงามอ่ะ โอ้โห โดนไปตั้งกี่ล้านน่ะ เออ ยังไม่นับคนอื่นๆอีก รวมกันเป็นหลายแสนหลายแสนแล้วรวมกันเป็นล้านๆน่ะ เออ นะ เนี่ย พวกเนี้ยต้องจับมาแล้วก็เอามาติดคุก เอามาติดตารางให้หมด ต้องลงโทษ ไม่ใช่แค่ว่าปิดบัญชีอย่างเดียว มันก็ลอยหน้าลอยตา เอ้ย ฉันไม่โดนจับ เฮ้ย ฉันเปิดบัญชีเสร็จ ฉันไม่โดนจับ อย่างเงี้ย เออ นะครับ อ้าว รัฐบาลถามว่าเริ่มต้นดีไหม เออ ดี เอาสนับสนุน ไอ้ปิดบัญชีเนี่ยดีแล้ว แต่จะ จะดีกว่า ก็คือว่าไปจับมันมาติดคุกด้วย ไปจับมันมาลงโทษด้วย นะครับ ไม่แค่ใช้แบบ ไม่แค่ ไม่ใช่แค่ปิดบัญชี นะ อืม ฝากหน่อยนะ รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง นะ ไหนๆก็ทำแล้วก็ทำให้มันสุดๆนะครับ เออ มันจะได้หมดไปอีกทีนะโห หลอกลวงคนไทย โอ้โห เป็นว่าเล่นเลย นะ โอ้ แก๊งพวกนี้นะครับ แล้วถามว่าใครปล่อยสัญญาณมือถือให้มันเนี่ย ก็ต้อง จับมันมาด้วยนะ ใครให้มันใช้ซิมใช้เบอร์อะไรเงี้ย จับมันมาให้หมด เออ แล้วมันโทรมาได้ยังไงเบอร์ แปลกๆนะ แหมมันใช้มุกเดิมๆ เออ หลอกคนไทยนะครับ แอดมินก็เคยโดนโทรมาหลอกอยู่ หลายรอบเหมือนกัน นะ ก็เกือบหลงเชื่อมันเหมือนกัน มันมีเลขบัตรประชาชนด้วยนะ มันบอกเลขบัตรประชาชนอะไรถูกหมดเลย เออ เนี่ยดูสิมันเอาข้อมูลมาจากไหนวะ โอ้ น่ากลัวมาก นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ